เจริญพรพุทธศาสนิกชนสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้ขอนำคติธรรมเรื่องความเป็นผู้ได้ทำความดีไว้ในปางก่อน มาแสดงเพื่อเป็นการประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบุญบารมีเป็นข้อคิดสกิดใจ เว้นจากการทำความชั่วมุ่งสู่การทำความดี ด้วยกายวาจาใจ ความเป็นผู้ได้ทำความดีไว้ในปางก่อน หมายถึงความเป็นผู้มีบุญ คือคุณความดีที่ได้กระทำไว้ในปางก่อนในชาติก่อน และบุญเก่านั้นมีผลส่งมาถึงชาตินี้ ทำให้มีพื้นเพดี ชื่อว่าได้สร้างสมคุณงามความดีเตรียมพร้อมไว้แต่ต้น จัดว่ามีบุญเก่าหรือเรียกว่าคนมีบุญ คนมีบุญนั้นย่อมจะได้รับผลดีตอบสนองทำให้ได้รับโอกาสหรือสิทธิพิเศษเหนือคนอื่นๆ เช่นมีรูปสมบัติและทรัพย์สมบัติ มีความสามารถด้านความคิด การพูดหรือการกระทำเหนือคนทั่วไป จะทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จอยู่เสมอ ไม่ใช่เพราะแต่ความดีที่ทำไว้ในอดีตชาติเท่านั้น แม้ในปัจจุบันคนที่ทำความดีไว้ ความดีนั้นก็ย่อมเป็นปัจจัยส่งเสริมให้ได้รับความสำเร็จในชีวิต คิดจะทำอะไรก็มีคนช่วยเหลือ มีคนสนับสนุน มีคนอุดหนุน เพราะความดีทุกอย่างที่เราได้ทำไว้พร้อมไม่ไร้ผล ย่อมเป็นสิ่งที่ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ หากแต่จะเป็นปัจจัยส่งเสริมการพัฒนาชีวิต ช่วยให้ชีวิตมีความเจริญก้าวหน้าอยู่เสมอ ด้วยอานิสงส์ของการฟังธรรมในครั้งนี้สุดสู้สร้างและพเตปัญญัง ผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนตลอดทั้งสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน จงมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดีหมดทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งปวง มีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ มีความเจริญก้าวหน้าในการงานหน้าที่มีความร่มเย็นในพระบวรพระพุทธศาสนา เป็นที่พึ่งของพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหาย ปรารถนาสิ่งใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาของท่านเทอญขอเจริญพร